อะไร
ทำไงดีอะ
คือทิ้งไปแล้วทำไงอ่ะ
มึงอย่าหัดเป็นคนขี้บ่นดิวะ หึ
ไปพูดได้ก็พูดรู้เรื่องอยู่แล้ว
โอ้โหดีใจยังลืมทางนี้เลยเนี่ย
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าทิ้งไปตรงนั้นน่ะ
นู้นน่ะ อะไร
ขอโทษ
อะไร โอ้ เออ
ยามันออกฤทธิ์ช้าน่ะแหม
ดิน มึงจะสลัดทิ้งทำไมล่ะมึงเป็นคนขาดไอโอดินไม่ใช่ไง กินได้
ไอโอดีน ไปเดี๋ยวโง่ด้วย ค่อยๆค่อยๆเอออัจฉริยะ
เออได้ได้ได้กินนิดหน่อยกินนิดหน่อย ดีโอ้โหดียังโชคดียังเหลือหน่อยนึง โชคดียังเหลือหน่อยนึงนะ เออยังเหลือหน่อยนึงก็ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเรากินไป เป็นไงเป็นไง อ่ะ